อ่ะคุณชัยชนะกลับมาแล้วค่ะ
คุณชัยชนะครับ
อ่ายังสายยังเป็นปัญหาอยู่ไหมอ่ะ
ครับผม
มันเสียงเป็นยังไงของ
ครับผม
ใช่
พี่เนี่ยนะ เอ่อเหตุเกิดเมื่อไหร่เขายิงกันเมื่อไหร่ครับ
เอ่อเขายิงกันอ่าที่เขาเหตุเขาเกิดที่ตำรวจเล่าให้ฟังเนี่ยเขายิงกันห้าทุ่ม ห้าทุ่มครึ่งนะครับ
อืม
ซึ่งสายตาผมก็ไม่ดีแล้วก็นั่นแต่นี่ว่าเขายิงกันประมาณห้าทุ่ม
วันไหน วันวัน วันไหนครับ
ห้าห้าทุ่มแล้วก็ไม่มีแสงสว่างมันมืดหมดบริเวณนั้นนะครับฮัลโหล
คุณชัยชนะตอบตอนนี้ผมถามวันไหนครับเหตุเกิดวันไหนที่เขาอ้างอ่ะ
เหตุเกิดเดี๋ยววันที่ เดี๋ยวนะฮะ ผมดูอ่าวันที่สิบเอ็ดมีนาคมสองห้าห้าหกห้าเวลาสิบเอ็ดนาฬิกา อ่าเวลา เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะฮะเดี๋ยว
อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรพอแล้วได้แล้วได้ความ
วันวันอ่า
ปัญหาเสียงโทรศัพท์เนี่ย
วันที่สิบ
อืมใช่
เป็นไง
นะฮะวันที่สิบมีนาหกห้าครับผม
ตอนนี้ตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาพี่แล้วใช่ไหม
ครับครับแจ้งแล้วตอนนี้เขาไปฝากสั่งขังที่ศาลแล้วผมประกันตัวชั้นศาลมาครับ
ทีนี้
อืม
แต่ที่ผมก็หนักใจนั่งเครียด
จะถามว่าอย่างไรครับ
ครับผม
จะถามว่าอย่างไรครับ
จะถามว่าคือว่า อ่าผมผมได้ปะ คือผมไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องในในเรื่องนี้แต่ว่าเขาใส่ร้ายนะฮะอันดับแรกคือตำรวจเขาเขามานำตัวผมไปที่โรงพักเขาไปบันทึกการจับกุมพอจับกุมจับกุมเสร็จจับเขาก็มาขอดูในบ้านนะครับขอตรวจค้นในบ้าน ผมก็เลยพามาครับ เขาบอกว่าตรวจค้นด้วยความบริสุทธิ์ใจนะอะไรเงี้ยเขาก็มาบริอ่าก็มาตรวจค้นบ้านบ้านมันมีสองหลังครับเขาก็ตรวจค้นตอนนี้เขาไปเจอปืนลูกสาวอ่ะ เป็นของลูกสาวที่เก็บไว้นะฮะเป็นจุดของสองยาวนะครับ
อืม
แล้วก็ปืนลูกซองอ่าลูกซองเดี่ยว ยาวของผม ที่มีทะเบียนนะครับมีทะเบียนหมดพวกนี้เขาก็คืนปืนลูกซองยาวให้แต่ว่าเขาเอาปืนลูกกรดไปตรวจขอเอาไปตรวจเขม่าปืนด้วยความแบบสบายใจอ่ะ
ครับ
นี่ผมบอกว่าหมอคนไม่มีอะไรไม่คุณเอาไปไงเอาด้วยความสบายใจไม่เป็นไรครับ
ครับ
แล้วก็ เขาก็เอาไปเองนะฮะก็ถือไปเองเลยจาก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 ที่เขาเก็บปืนอ่ะแล้วก็ ขอกระสุนไปอีกห้านัด
ครับ
เป็นลูกหัวตะกั่วห้านัดเอาไปด้วย
ครับ
เอาไปตรวจสอบหลังจากนั้นสามสี่วันนะครับ
ครับ
เขาก็มีหมายจับ นะฮะหมายจับผมอ่ะนะฮะ จับเขาก็จับไปขังที่เอ่อเอ่อสสพอหน้าพระลานอ่ะสี่สิบแปดชั่วโมง แล้วเขาก็ส่งส่งศาลนะครับส่งศาลแล้วเขาก็พอดีก็ประกันตัวมาครับ
ครับ อืม
แล้วตอนนี้ว่าผมอยากจะ ถามท่านว่าเขามาค้นอย่างนี้แล้วเราคือเขาอนุญาตผมปืนเนี่ยเป็นเป็นปืนของลูกสาวที่มีทะเบียนนะครับแล้วลูกสาวนี่ก็เป็นเจ้าบ้านนะครับซึ่งผมมาอาศัยอยู่พอดีลูกสาวก็อยู่นะก็อยู่โรงรถเขาไม่พูดอะไรเขาพูดกับผมอ๋อปืนขอปืน
อืม อืม
ไปตรวจสอบนะอะไรนะผมก็พยักหน้าไปนะครับแต่นี่ว่า
อืม
ตอนนี้มันเปลี่ยนที่ว่า เออมีแบบว่า เขาเขาก็พูดกันหลายคนนะฮะทั้งทนายทั้งอะไรเนี่ยที่ผมเคยเคยเคยคุยเขาบอกว่าให้ปืนเขาไปได้ยังไงให้ไปแล้วเดี๋ยวเขาไปยิงแล้วเอาเขาเหมาเอาแล้วเขาก็มาเขาว่า เพราะว่าเขาจับแพะมาเยอะแล้วว่างั้นเออก็ต้องนั่งนึก
อืม
เฮ้ยผมจะต้องทำยังไง บ้างผมจะขอแนวคิดว่าท่านว่าควรจะทำไงกับตำรวจชุดที่มาห้าหกคนเนี่ยครับ ว่า
อืม
เราจะทำยังไงดีที่ว่าเอาปืนไปโดยไม่ชอบ และไม่ให้ไม่ได้ขออนุญาตเจ้า เจ้าของบ้านแล้วก็ไม่มีหมายค้นนะครับ ที่มาเนี่ยขอดูขอค้นขอดูบ้านเฉยๆขอดูภายในว่ามีอะไรบ้างอะไรเงี้ยเขาแบบเอาผมมา พามาแล้วก็แม่บ้าน นะครับ
อืมอืม
แต่ที่มันมีปัญหาอย่างนี้ปั๊บเนี่ยฟ้องศาลตอนนี้ผมก็คุยกับร้อยไอ้สารวัตรใหญ่สารวัตรใหญ่ก็บอกว่าเรื่องเขาส่งศาลแล้วอะไรแล้วบอกว่าอ้าวเขากล่าวหาก็สู้กันชั้นศาลบอกอ้าวสู้กันศาลแล้วผมจะไปหาเงินไหนประกันตัวค่าทนายค่าอะไรเงี้ยเนาะก็คุยกับเขาเนาะว่าว่าผม
อืม อืม
ไม่ไม่คือว่าแล้วก็ บอกว่าเป็นแค่พยานที่ว่าเอาผมฟ้อง
เอาคุณชัยชนะ คุณชัยชนะครับ
ครับ
ปัญหา
ครับผม
ปัญหาเรื่องเอาอย่างนี้ทีมงาน ดึงลายเสียงคุณชัยชนะลงไว้ก่อนให้ได้ยินผมพูด นะ
ครับผม
อ่าดึงลายลงไปครับเพราะว่ามันเสียงมันตีกลับมา
เสียงมันย้อนกัน คุณผู้ชมฟังที่บ้านจะรำคาญเอาได้
ปิดเสียงไว้ก่อนปิดเสียงคุณชัยชนะไว้ก่อน ปิดยังครับ โอเค โอเคเสียงเงียบแล้วทีนี้คุณชัยชนะคุณฟังผมอย่างเดียวนะผมจะไม่ได้ยินเสียงคุณนะคุณฟังผมนะ กรณีดังกล่าวนี้เนี่ยเป็นการกล่าวหาจากเพื่อนบ้านข้างเคียง เขาเชื่อว่าคุณเนี่ยเป็นคนยิงปืน ระบบ ของกฎหมายไทยศาลไทยคือเป็นระบบกล่าวหาคุณจะยิงจริงไม่จริงไม่รู้แหละ
กับกล่าวหา
แต่เขาเชื่อว่าคุณเป็นคนยิง
อืม
เขาก็เลยไปแจ้งตำรวจที่โรงพัก ว่านายชัยชนะเป็นคนยิงปืน นะครับและตั้งข้อกล่าวหาถึงขั้นพยายามฆ่าด้วย
อืม
นะครับแปลว่าไม่มีใครตาย
ค่ะ
แต่ฟังดูก็ไม่น่าจะมีคนเจ็บอ่าก็ตั้งข้อหาพยายามฆ่ายิงปืนในที่สาธารณะในบ้านในเมืองโดยไม่จากเหตุจำเป็นเขาชี้เลยว่าคุณชัยชนะเป็นคนยิง
อืม
เขาก็เลยไปแจ้งตำรวจตำรวจก็เลยมาที่
ที่บ้าน
บ้านของคุณชัยชนะที่คุณชัยชนะอยู่ นะครับ ปัญหาก็คือว่าพอตำรวจมาแล้วเนี่ย ตำรวจไม่มีหมายค้น
อย่างที่คุณชนะบอก
อาศัยขอความร่วมมือเจ้าบ้านและเจ้าบ้านก็ด้วยสุจริตใจบอกเออเข้ามาดูได้
อืม
พอเข้าไปก็ไปเจอปืน
ค่ะ
ปืนนั้นจะเป็นปืนที่ใช้ในการยิงตามข้อกล่าวหาหรือไม่ไม่ทราบ แต่เจ้าหน้าที่ตำรวจเอาปืนไปแล้ว ทีนี้ปัญหาก็คือว่าพอเอาปืนไปแล้วเนี่ยถ้าโดยหลักเนี่ยมันน่าจะต้องเอาคุณ เขาก็ต้องตรวจ ตรวจมือว่ามีเขม่าวดินปืนไหมถูกไหม
ลายนิ้วมือ ใช่
เออ คดีนี้เนี่ยข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรไม่ปรากฏ กับเรา
อือฮึ
คุณชัยชนะรู้ตัวดีว่าใครทำอะไร คือคุณชัยชนะรู้ตัวดีว่าคุณชัยชนะทำหรือไม่
ทำหรือไม่ทำ
ถ้าคุณไม่ทำลูกสาวคุณทำหรือไม่
อือฮึ
นะครับในขณะเดียวกันถ้าคุณบอกไม่ทั้งคุณและลูกสาวไม่ได้ทำคดีนี้ต้องหาทนายความ ถ้าไม่มีเงินจ้างทนายแล้วก็ไม่มีเงินที่จะเสียค่าประกันในชั้นศาลต่อไปหลังจากนี้ ให้ไปพบยุติธรรมจังหวัดอยู่จังหวัดสระบุรีใช่ไหมครับไปพบยุติธรรมจังหวัด เพื่อหนึ่งขอทนายอาสาสองขอ เงินประกันตัวผู้ต้องหา ที่กองทุนยุติธรรมรีบไปทำเรื่องนี้ นะครับรีบไปทำเรื่องนี้ส่วนข้อเท็จจริงยังไงให้การไปตามความเป็นจริง และประเด็นตำรวจที่เข้าบ้านโดยที่ไม่มีหมายค้นอันนี้เป็นจุดอ่อนของคดีได้เหมือนกัน
ค่ะ
เป็นจุดอ่อนของคดีได้เหมือนกันจริงๆมันก็ต้องทำการบันทึกการจับกุมนะครับพบหลักฐานปืนอะไรยังไงต้องทำบันทึกทั้งหมดอะ
อืม
ไม่ใช่ตำรวจขอปืนไปดูก่อนขอไปตรวจก่อนขอลูกด้วยเลยไปยิงดูนะ
อืม
ซึ่งมีคนแนะนำคุณชัยชนะบอกว่าเกรงว่าเดี๋ยวจะไปทำหลักฐานเท็จกันขึ้นมา
ก็ถูกต้อง ค่ะ
ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงเอาเถอะเป็นข้อห่วงใย คุณชัยชนะครับสิ่งที่คุณควรทำนะไปพบยุติธรรมจังหวัดนะครับขอ
ทนายอาสา
ทนาย อาสาสองขอเงินประกันตัวซึ่งมันมีให้อยู่
กองทุน
นะครับไม่ว่าจะเป็นจำเลยทุกคนนะเขาเขามีกองทุนนี้ให้
ค่ะ
นะครับแต่ต้องรีบไปทำสมมุติถ้าทำไม่ทันเขาก็ไม่มีเงินนี่แกประกันมาได้แล้วไง
ใช่ชั้นแรก
และต่อไปมันต้องขึ้นศาลอีกใช่ต้องประกันตัวในชั้นศาล
อืม
นะครับอันนี้ก็คงประกันชั้นชั้นชั้นศาลแล้วล่ะเพราะว่าตำรวจส่งไปแล้วนี่
อือฮึ
อ่าคุณชัยชนะกลับมาทีนี้ครับ คุณชัยชนะครับ
ฮัลโหล ครับผม
คุณต้องมี ทนายความนะคดีนี้นะ
ครับผม
ไปหาทนายความและทำอย่างที่ผมว่าถ้าไม่มีไปพบยุติธรรมจังหวัดก่อน
ครับผม
อยู่จังหวัดสระบุรี
ครับท่านครับ
โอเคก่อนไปพบยุติธรรมจังหวัดเนี่ยคุณไปพบอัยการคุ้มครองสิทธิ์ขอความช่วยเหลือแนะนำทางกฎหมายให้ก่อนแล้วเขาจะแนะนำไปที่ยุติธรรมจังหวัดได้ตามขั้นตอน
ครับ ครับผม
แต่กรณีนี้จะใช้อัยการช่วยไม่ได้เพราะว่าคดีอาญาอัยการเป็นโจทก์
อืม
ฟ้องคุณ
ค่ะ
อืม แต่ว่าไปเนี่ยเราต้องทำไงได้รับความยุติธรรมขอคำแนะนำโอเคนะ
ครับท่านครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณชัยชนะ
ให้การ